บรรยากาศแดดๆ นะครับพี่น้องเอ้ย นี่ ผัดกะเพราเฮานะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นบ่ กะเพราเครื่องในแบบบ่จัดจ้านปานใด แล้วก็รสชาติดีนะครับพี่น้องนี่ ก็ถือว่า แต่ว่าก็ยังบ่เข้าขั้นนะครับพี่น้อง มันแช่น้ำมันจักหน่อย จริงๆ แล้วเวลาผัดของพ่อบ้านเวลาแบบนิ่งๆ นะครับ ดีกว่านี้เยอะ รสชาติถือว่าใช้ได้ แต่ก็บ่ดีที่สุด ถ้าเหยาะซอสลงไปอีกจักหน่อยหนึ่ง น่าจะมีความแบบหอมๆ ตอนนี้มีแต่ชูรส แล้วก็น้ำตาล แล้วก็รสดี รสชาติก็จะเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งจักหน่อย โอ้โห นี่ คำใหญ่ๆ พี่น้อง หม่ำหม่ำหม่ำ กินข้าวด้วยกันนะครับ มาพี่น้อง ทำกับข้าวมื้อแรกของเรา นี่ สูตรพ่อบ้านง่ายๆ เลยมื้อนี้ เราจะเฮ็ดผัดกะเพราเครื่องใน แล้วก็ไข่ดาว กับข้าวสวยร้อนๆ นี่น้ำตาล 1 ช้อน ตามสูตรนะครับ ง่ายๆ เลยล่ะ สูตรเฮ็ดกับข้าวของพ่อบ้าน ลองดูซิว่ามันจะออกมาได้รสชาติได้อรรถรสบ่ ในช่วงจังหวะชีวิตแบบนี้ มันจะเค็มจนได้สาดถิ่ม หรือว่ามันจะกินได้ มาตำมันพี่น้องเลย พริกกระเทียมนะครับ พริกก็เก็บจากหลังบ้านง่ายๆ โอเค ประมาณนี้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย ไอ้ตัวเครื่องผัดเฮาก็ได้ มาติดเตาไฟ เจียวไข่ดาวกันก่อน เช็คอุณหภูมิ โอเค พอได้ละ ไข่ดาวสองฟอง ขนาดกินคนเดียวเด้อพี่น้อง แต่ยังติดสองเนาะ ยังติดคู่อยู่ อ่ะ ใส่ไข่ดาวสองฟอง แสดงว่ากระทะบ่ฮ้อน นี่พี่น้องขึ้นมาทอดไข่ดาวสองฟองโอ้ ยอด แน่ ดูได้พี่น้องเลย ไข่ดาวสองฟองฟองแรกมันจะแตกนะแต่ฟองที่สองมันจะเป็นไข่เหลืองยังเป็นแบบกลมๆนะพี่น้องเลยปล่อยมันฟดๆไป นี่เครื่องในเรียบร้อย นี่ผักกะเพราเรียบร้อย เตรียมเสร็จลงผัดเดี๋ยวทอดไข่กัน ลองดูซิว่าเราจะมีฝีมืออยู่หรือเปล่า ยังจะกินได้ไหม กับเมนูง่ายๆเมนูประจำครัวนะครับเมนูประจำครัว มันก็จะได้ไข่เหลือง แล้วก็มีไข่ ขาวนะครับ พอฟองแรกเขามันแตกแต่ฟองที่สองในห้องที่เห็นมันเป็นก้อนๆมันเป็น กลมๆพอเวลามันสุกแล้วเนี่ย มันจะโอเค ปล่อยข้างล่างมันใหม่ไปเลย ข้างบนเขาก็เคลียร์น้ำมันที่มันร้อนๆใส่เข้าไป คอยมันว่ามันไล่แล้วความสุกไปเรื่อยๆ เน้นว่าไข่เหลืองตัวที่มันกลมๆเนี่ยอย่าให้มันสุกเกินไปยังให้มันเหลือเพียงความฉ่ำๆนะครับ ดูยังไงว่า บนเน้นสุก แล้วแต่ผู้มักนะครับพี่น้องสำหรับไข่ดาวเนี่ย ตามชอบนะครับ นี่เห็นว่านี่พองขึ้นแล้วพองขึ้นแล้วเดี๋ยวมันยุบปั๊บเนี่ยว่าเอาน้ำมันใส่ลงไปเดี๋ยวมันก็ยุบเนี่ยตัวไข่เหลืองเนี่ยมันสิ เบิ่งแบบเหลืองๆ แตก นั่นล่ะโอเคจบ สำหรับการทอดไข่ ไฟก็ไม่ต้องปิด ต่อด้วยการผัดกะเพราเลยมัน ใส่เลยพี่น้องใส่ถ้วย ใส่จานนี่ไข่ดาว แบบพ่อบ้านพ่อบ้านเฮ็ดง่ายๆได้ละมื้อนี้ มาพี่น้องนี่ เครื่องผัดกะเพราเฮาใส่ลงไปพริก แล้วก็เครื่องในใส่ลงไป จดจ้าจริงๆเลย แล้วก็ผัดมันเข้ากันเลยนะครับพี่น้อง นี่คือสูตรของพ่อบ้านเองนะครับ มันเป็นอย่างที่เฮ็ดแบบง่ายลงตัวปรุงมาเรียบร้อย บ่ต้องปรุงอีกบ่ต้องปรุงซ้ำ หรือจะเหยาะซอส หรือน้ำมันหอยก็แล้วแต่ผู้มักนะครับแต่ว่าพ่อบ้านนี่เอาแบบ ง่ายๆบ่ปรุงหลายบ่ปรุงเยอะ สีมันจะออกมาแบบสวยๆนะครับเห็นไหมมา ก็ปล่อยผักไว้มันสุกนะครับ โอเค ง่ายปะ ถ้าง่ายก็ลองไปเฮ็ดตามกันได้นะครับพี่น้อง นี่ครับ การเข้าครัวกับพ่อบ้านมันง่ายขนาดนี้แหละ เฮ็ดแนวกิน แล้วก็เราก็มาล้างอุปกรณ์ เฮ็ดแบบนี้ให้มันเป็นนิสัยนะครับพี่น้อง มันจะบ่มีหยังที่มันค้างอยู่ที่หม้องซิงค์ล้างจาน มันก็จะจบไปในคราวเดียวกัน ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยสะอาดเอี่ยมอ่องเป็นยองใย ครกกับสากก็มาล้างนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วก็เตรียมจานใส่กับผัดกะเพรานะครับพี่น้อง โอเค ผัดกะเพราลงไปนะครับ ง่ายแค่นี้เอง นี่กะเพราเครื่องในไก่แบบหอมๆ โอ้โห กินกะเพราแบบเน้นๆ เน้นๆ เน้นๆ มาพริกเดี๋ยวมันก็จะไหม้นิดหน่อย โอเค ปิดแก๊ส โย่ เรียบร้อย นี่ มึงเอาแบบง่ายๆ เร็วๆ เลยนะครับ มื้อนี้ มันโดนมันนานมากแล้วที่เราไม่ได้ทำคลิปแบบนี้ นั่นล่ะ แบบฉ่ำๆ นี่ถือว่าบ่ผ่านนะครับพี่น้อง มันฉ่ำเกินไปจริงๆ น้ำมันต้องหน่อยกว่านี้ เดี๋ยวนี้เราก็เอาไปแช่มัน เอาไปแช่น้ำในการล้าง นี่เห็นบ่พี่น้อง โอ้โห นี่พี่น้องเห็นบ่ ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง ให้เบิ่งเหลี่ยมที่มันแสงบ่หลาย โอ้โห ผัดกะเพราเครื่องใน นี่แหละพี่น้อง ไปกินข้าวแซ่บๆ นำกันบัดนี้ บ้า แจ๋ว บรรยากาศแดดๆ นะครับพี่น้องเอ้ย นี่ ผัดกะเพราเฮานะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นบ่ กะเพราเครื่องในแบบบ่จัดจ้านปานใด แล้วก็คิดว่าบ่น่าจะเป็นแบบที่นะครับพี่น้อง มันยังฉ่ำน้ำมัน ใส่น้ำมันหลายนะ มาพี่น้องหลาย แซ่บๆ กันบัดนี้ สิ ฝีมือไปถึงขนาดไหน นี่ของเฮา โอ้โห เฮ็ดกับข้าวแหลก ไปกินได้แบบนะครับพี่น้อง ถ้าซิมแล้วมันเค็มอาจจะได้เทถิ่มนะครับ รสชาติดี รสชาติดีนะครับพี่น้องนี่ ก็ถือว่า แต่ว่าก็ยังบ่เข้าขั้นนะครับพี่น้อง มันแช่น้ำมันจักหน่อย จริงๆ แล้วเวลาผัดของพ่อบ้านเวลาแบบนิ่งๆ นะครับ ดีกว่านี้เยอะ รสชาติ ถือว่าใช้ได้ แต่ก็บ่ดีที่สุด ถ้าเหยาะ ซอสลงไปอีกจักหน่อยหนึ่ง น่าจะมีความแบบหอมๆ ตอนนี้มีแต่ชูรส แล้วก็น้ำตาล แล้วก็รสดี รสชาติก็ จะเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งจักหน่อย โอ้โห นี่ คำใหญ่ๆ พี่น้อง หม่ำ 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 กินข้าวด้วยกันนะครับ โอ้โห จะฮ้อนจักหน่อยพี่น้อง แดดไล่ นั่งกินข้าวยามบ่ายๆ ไข่ดาว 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 ไข่ดาวเกรียมๆ เกรียมข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งแบบธรรมดา จริงๆ เวลาเฮ็ดกับข้าว ผมก็จะบ่ได้ค่อยได้ถ่ายนะครับพี่น้อง เพราะมันยุ่งยาก มันขยับไปขยับมา เวลาไปตัดคลิปไปตัดยาก มันขวางหน้าขวางหลังนะ ก็จะว่าพี่น้อง มันบ่สะดวก มันบ่รวดเร็วแล้วมันกะช้า แล้วเวลาเฮ็ดออกมามันก็บ่ได้ดังใจนะครับ แต่ว่าถ้าเราแบบบ่ต้องถ่ายคลิปนี่ เวลาเฮ็ดนะ ก็ได้เตรียมทุกอย่างแบบใจเย็นๆ เรื่อยๆ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วค่อยมานั่งกินข้าว ก็คืออย่างคลิปที่ทุกคนเห็นละ เนี่ย ข้างในไข่ดาวมันก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง มันถือว่าสุกหลายนะ มันก็จะมีความเป็นสีส้มๆ อยู่ตรงกลางนะครับพี่น้อง ว่าง่ายๆ ก็ถืกใจเลยแหละแบบเนี้ย บ่ได้เฮ็ดแนวกิน มานั่งกินข้าวแบบจริงๆ จังๆ สิก็โดนเติบ บ่เบิดดอกพี่น้อง ในจานเนี่ย ช่วงนี้กินข้าวหลายบ่ได้ กินข้าวหลายก็เจ็บท้อง หรือบ่กินเลยก็เจ็บท้อง ร่างกายมันได้เข้าที่ รออีกสักครู่ รออีกสักครู่ เมนูซิกเนเจอร์ต้องเฮ็ดแน่นอนนะพี่น้อง ขั่วไก่สูตรพ่อบ้าน คิดอยากอยู่ฝีมือเจ้าของ แต่ช่วงนี้ร่างกายยังรับหยังแบบหนักๆ บ่ได้ แบบเผ็ดๆ จัดๆ ก็บ่ได้ แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่ากินหลายบ่ได้ กินในปริมาณจำกัด แต่กินดูๆ เอา หมอว่าจั่งซั้นเนี่ย โอ้ย ตับ ตับ กับใบกะเพรา ใบกะเพราต้องผัดแบบเขียวๆ นะครับเนี่ย โอ้โห คำนี้ต้องใส่กับไข่พร้อมพี่น้อง ซูมเข้ามา ซูมเข้ามา เบิ่งไกลๆ คำนี้ อื้อหือ คำโตๆ อื้อหือ ตับก็นุ่มดี ตัวไข่นี่ก็กำลังดี ฝั่งหนึ่งมันกรอบ อีกฝั่งหนึ่งข้างบนน่ะ ที่เขาบ่กลับด้านไข่ มันก็แบบนุ่มๆ ฮ้อนคักพี่น้อง ไม่เป็นจั่งใดดอก เบิ่งแล้วอาจจะแปลกตากันนะครับพี่น้อง ตัดผมสั้น บ่แม่นคนละคนนะพี่น้อง คนเดียวกันคือเก่า ยังเป็นแซมพ่อบ้านอินดี้คือเก่านะครับพี่น้อง เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันจะบ่ค่อยได้เจอกันดู นี่แหละที่มาของคำว่าอินดี้ ตามอารมณ์ของแท้ เบิ่งสีจัดฟัน รอบที่สาม ใส่เป็นสีม่วง จนเปลี่ยนยางไปสามรอบแล้ว ยังบ่ได้ถ่ายคลิป เพราะ 10 คลิปอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะ 10 เลย หาคลิปยาวๆ นี่ยังยาก นี่สักเป็นตอนหน่อยๆ ยังกินง่าย ต้องมาติดแข้ว เนี่ย ตรงนี้มีไข่เหลืองพร้อม โห ของชอบ ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย จะจัดอีกจะคำสองคำก่อนพี่น้อง กินบ่เบิดดอกข้าวจานเนี่ย เอาแบบแค่พออิ่มแบบพอตึงๆ บ่ซั้นบ่ไหวเดี๋ยวอาการปวดท้องมันสิมาอีก เบิ่งเหื่อ ไหลที่เข้าเบ้าตา <laughs> บักพริกสวนนะครับ เป็นพริกปุ่ม บักพริกกะเหรี่ยง เผ็ดดีครับ สุดยอด ถือว่ามื้อนี้บ่ได้สาดถิ่ม เพราะว่า 3 มื้อก่อนลองเฮ็ด 3-4 มื้อก่อนลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดแนวกิน ที่บ่แม่นทอดไข่นะครับพี่น้อง เป็นพวกผัด เป็นพวกเมนูแบบต้มหรือหยังจั่งซี้ บ่อยากจะพากย์ เค็มเป็นเค็ม กินบ่ได้ว่าซื่อพี่น้อง ทั้งกินเข้าไปก็ว่า ก็เป็นทั้งลำไส้ทั้งกระเพาะอยู่ ย่านไตไปนำ ก็เลยเอาถิ่มดีกว่า อ่ะ พี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละ ไว้พ้อกันใหม่กับคลิปหน้านะครับพี่น้อง จะเป็นมื้อใดก็อยู่ในยูทูบคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย คลิปแบบนี้ ในเฟซบุ๊กก็สิเป็นคลิปอีกแบบอื่นนะ ช่วงนี้มันตามฟีลตามอารมณ์อีหลี ได้กัน คำสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ EP นี้ แซ่บๆ คือเก่า ตับแต่พอหยำง่าย แต่เป็นไตอะหยำยาก หยำบ่ขาด อ๋อ สุดยอดพี่น้องเอ้ย แซ่บ ขอบคุณหลายๆ นะครับพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งคลิป มารับชมคลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับ จนจบ ก็หวังว่าจะอยู่นำกันต่อไปอีกเรื่อยๆ ยาวๆ ถ้าให้ดีก็ฝากแชร์ ฝากกดไลค์ กดติดตามต่อไปนะครับพี่น้อง ไปแล้ว ไปพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้ยังดี กินได้อยู่ แซ่บ